สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เนาะวันนี้เราจะมาเรียนต่อต่อในเรื่องของโดเมนและเลนจ์ของความสัมพันธ์ เราเรียนไปแล้วใช่ไหมโดเมนและเลนจ์ของความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนเลยว่าโดเมนและเลนจ์ของความสัมพันธ์เป็นยังไงนะคะอ่ะไปดูค่ะ โดเมนและเลนจ์ของความสัมพันธ์ครูขอทบทวนก่อนนะ อ่ะ โดเมน ถ้าพูดถึงโดเมนของความสัมพันธ์ โดเมนของความสัมพันธ์ก็คืออะไรคะ สมาชิกตัวหน้าในคู่อันดับของความสัมพันธ์นะ เลนส์ล่ะ เลนส์ของความสัมพันธ์คืออะไรคะ สมาชิกตัวหลังของคู่อันดับในความสัมพันธ์ เช่น ครูให้ความสัมพันธ์มา R เท่ากับเซตของ สอง คู่อันดับสอง สาม คู่อันดับสาม สี่ คู่อันดับสี่ หก อ่า โดเมนคืออะไร โดเมนคือสมาชิกตัวหน้าของคู่อันดับในความสัมพันธ์ อันนี้คือคู่อันดับมีทั้งหมดสามคู่อันดับใช่ไหม สมาชิกตัวหน้าของคู่อันดับมีอะไรบ้างคะ สอง สาม และสี่ เพราะฉะนั้นโดเมนก็คือเซตของอะไรคะ สอง สาม สี่ ใช่ไหม ต่อไปเลนส์ของความสัมพันธ์ เลนส์คืออะไร สมาชิกตัวหลังมีอะไรบ้างคะ สาม สี่ หก เลนส์ของความสัมพันธ์ก็คือเซตของ สาม สี่ หก นั่นเอง อ่า ต่อไปนะคะ ถ้าเขาให้ความสัมพันธ์มากรณีแรกครูสอนไปแล้ว ถ้าให้ความสัมพันธ์มาแบบนี้ แบบแจกแจงสมาชิก ให้ความสัมพันธ์มาเป็นแบบแจกแจงสมาชิก เราก็หาได้เลย ใช่ไหม โดเมนคือสมาชิกตัวหน้า คือตัวนี้ใช่ไหมคะ เลนส์คือสมาชิกตัวหลัง คือตัวนี้ ก็เอามาใส่ได้เลย เนาะ นี่กรณีแรกเรียนไปแล้ว ต่อไปกรณีที่สอง ถ้าเขาให้มาเป็นแบบบอกเงื่อนไข อ่า เมื่อกี้ให้มาเป็นแบบแจกแจงสมาชิกใช่ไหม อันต่อไปให้มาแบบบอกเงื่อนไขทำยังไง ให้มาแบบบอกเงื่อนไข อันดับแรก พอเราอ่านเงื่อนไขเสร็จแล้วเราต้องทำความสัมพันธ์ที่ให้มาแบบบอกเงื่อนไขเนี่ยให้อยู่ในรูปของแจกแจงสมาชิก อยู่ในรูปของแจกแจงสมาชิก ซึ่งความสัมพันธ์ต้องเป็นเซตของคู่อันดับถูกไหมคะ พอหามาเป็นแบบแจกแจงสมาชิกเสร็จแล้ว เราก็จะได้โดเมนและเลนส์ถูกไหม โดเมนและเลนส์ อันนี้กรณีที่สองถูกไหมคะ ต่อมาวันนี้ที่เราจะเรียนก็คือมันจะอยู่ในกรณีที่เป็นแบบบอกเงื่อนไข เป็นแบบบอกเงื่อนไขเหมือนกัน แต่มันแต่ความสัมพันธ์ที่ให้มาเนี่ย มันไม่สามารถเขียนอยู่ในรูปแบบแจกแจงสมาชิกได้ ถ้ามันเอามาเขียนไม่ได้ทำยังไงอะ ดูนะ ดูขั้นตอนกันนะ ถ้ามันเขียนไม่ได้ เขียนเป็นแบบ เขียนแบบบอกเงื่อนไขเงื่อนไขมาเป็นบอกแบบแจกแจงสมาชิกไม่ได้ อันดับแรกหาโดเมน หาโดเมนคือหา x หาโดเมนคือหา x นะ หา x อันดับแรกหาโดเมน เขียน y ในเทอม x เขียน y ในเทอม x เช่น ครูให้มา สอง x บวก y เท่ากับ ห้า ให้มา สอง x บวก y เท่ากับ ห้า ใช่ไหม เขียน y ในเทอม x คือทำฝั่งหนึ่งให้เป็น y แล้วที่เหลือให้ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งให้หมด เพราะฉะนั้นอะไรที่เราจะย้ายไป ย้าย สอง x ไป สอง x บวกอยู่ย้ายไปทำอะไรคะ ย้ายไปลบ ใช่ไหม ก็จะเป็น y เท่ากับ ห้า ลบ สอง x หรือ y เท่ากับลบ สอง x บวก ห้า ก็ได้ โอเคไหม อันนี้จะอยู่ในรูปของ y ในเทอม x คือเป็น y เท่ากับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด x บวก c อะไรอย่างนี้ โอเคไหมอ่ะ พอเขียน y ในเทอม x เสร็จแล้ว เขียน y ในเทอม x เสร็จแล้วทำยังไงคะ พิจารณาต่อ พิจารณาว่าอะไร พิจารณาค่า x ว่า x เป็นอะไรได้บ้างที่ทำให้ y หาค่าได้ ว่า x เป็นอะไรได้บ้างที่ทำให้ y หาค่าได้ โดยเขาบอกอีก โดยที่ y นั้นต้องอยู่ในเซตที่กำหนด อยู่ในเซตที่กำหนดยังไง เช่นเขาบอกว่าเซตของคู่อันดับ x y โดยที่อ่ะเซตของคู่อันดับ x y R R คือเซตของคู่อันดับ x y ที่อยู่ใน i คูณ i อย่างเงี้ย i คูณ i เราก็พิจารณาว่า x ที่อยู่ใน i เนี่ย พอเอาไปแทนในเงื่อนไขแล้วได้ y ที่เป็น i ไหม ถ้าได้ y หาค่าได้แบบนี้นั่นแหละคือ x x ของมัน คือค่าของโดเมนนั่นเองเนาะ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวจะเข้าใจมากขึ้นกว่านี้ ลองดูก่อน อ่ะจำไว้นะ หาโดเมนเขียน y ในเทอม x แล้วพิจารณาค่า x ที่ทำให้ y หาค่าได้ ต่อไปหา range เมื่อกี้หา y เขียน y ในเทอม x หา range คือหา y ถูกไหมหา range ก็คือเขียน x ในเทอม y เช่นเหมือนเดิมเลย เช่นถ้าครูให้ x บวก y เท่ากับห้า x บวก y เท่ากับห้า เราจะหา range เราต้องเขียน x ในเทอม y แสดงว่าฝั่งหนึ่งต้องเป็น x ที่เหลือย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งให้หมดก็จะเป็นลบ y บวกห้าหรือ y ลบห้าก็ได้เนาะอันนี้จะเป็น x ในเทอม y พอเขียน x ในเทอม y เสร็จแล้วทำยังไงต่อ พิจารณาว่า y y เป็นอะไรได้บ้าง ที่ทำให้หาค่า x ได้ หาค่า x ได้เห็นไหมแต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่เขาให้มาเหมือนกัน ภายใต้เงื่อนไขที่เขาให้มาเหมือนกันแบบเมื่อกี้อ่ะทบทวนกันนะ หา range เขียน y ในเทอม x พิจารณาค่า x ที่ทำให้ y หาค่าได้ แต่ถ้าหา range เมื่อกี้หาโดเมน หาโดเมนเขียน y ในเทอม x พิจารณาค่า x หา range เขียน x ในเทอม y พิจารณาค่า y โอเคนะ อ่ะ ลองไปดูตัวอย่าง ดูตัวอย่างแรก ตัวอย่างที่สิบแปด ตัวอย่างที่สิบแปด หน้าที่สิบสี่ ตัวอย่างที่สิบแปด หน้าที่สิบสี่ เขาให้อันนี้มา ให้ความสัมพันธ์มา R เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y ที่อยู่ใน R คูณ R หมายความว่าอะไร R คูณ R ก็คืออันนี้คือค่า x ถูกไหม อันนี้คือค่าอะไรคะ ค่า y โดยที่ y เท่ากับ สอง x บวกหนึ่ง ทีเนี้ยมันอยู่ใน R คูณ R เราจะเขียนเป็นแบบแจกแจงสมาชิกไม่ได้เพราะอะไร มันมีทศนิยมเศษส่วนอะไรเยอะแยะมากที่เราเอาไปแทนค่า ถามว่าแทนได้แต่แทนได้ไม่หมดแน่นอนมันมีเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เขียนเป็นแบบแจกแจงสมาชิกไม่ได้ เราก็ต้องหาโดยใช้วิธีเมื่อกี้นี้ที่บอก ก็คืออันดับแรกหาโดเมน หาโดเมนเขียน y ในเทอม x แต่ในข้อนี้มันเขียนอยู่แล้วเห็นไหมมันเป็น y เท่ากับ สอง x บวกหนึ่งถูกไหมเท่ากับ สอง x บวกหนึ่งพอเขียน y ในเทอม x เสร็จแล้ว ต่อไปเราจะพิจารณาค่า x ตรงนี้ พิจารณาค่า x ตรงนี้ ว่าเอาค่า x ไปแทนเนี่ย แล้วได้ y ที่เป็นจำนวนจริงไหม เขาบอกว่า x ก็คือจำนวนจริงถูกไหม y ก็คือจำนวนจริง เพราะฉะนั้นเอาไปแทนต้องได้จำนวนจริงทั้งคู่อ่าเพราะฉะนั้นครูเอา x อย่างเช่นครูเอา x เป็นหนึ่ง หนึ่งคูณสองได้สองบวกหนึ่งได้สาม สามเป็นจำนวนจริงไหม เป็น ถูกไหมลบหนึ่งลบหนึ่งคูณสองได้ลบสองลบสองบวกหนึ่งได้ ลบ หนึ่งลบหนึ่งก็เป็นจำนวนจริงแล้วมี x ตัวไหนบ้างที่เอาไปแทนแล้วทำให้ y ไม่เป็นจำนวนจริงมีไหม ไม่มีไม่มีหมายความว่าเราแทน x ได้ทุกตัวถูกไหมคะ แทน x ได้ทุกตัวเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นอ่าครูก็เลยบอกว่าดังนั้นโดเมนก็คืออ่าอันนี้เปลี่ยนให้ครูนะอันนี้ไม่เอา มันเป็น x ใช่ไหมเซตของ x โดยที่ x อยู่ใน จำนวนจริงหรือหนูเขียนง่ายๆว่าโดเมนของความสัมพันธ์ก็คือจำนวนจริงนั่นเอง x เป็นได้ทุกตัวเลย ถูกไหมพอ x ไปแทนยังไงก็ได้จำนวนจริงใช่ไหมคะต่อไปค่ะ หา range หา range ก็คือ จากรูปเมื่อกี้ที่เขาให้มารูปแรกเลยนะที่เขาให้มาคือ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งแต่หา range เราต้องเขียนอะไรลูกเขียน x ในเทอม y เขียน x ในเทอม y นั่นหมายความว่าฝั่งหนึ่งต้องเป็น x ฝั่งหนึ่งต้องเป็น y ใช่ไหมอ่ะก็จะได้แบบนี้จาก y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง บวกหนึ่งเราจะทำฝั่งหนึ่งให้เป็น x ใช่ไหมเพราะฉะนั้นฝั่งนี้ที่เป็น x บวกหนึ่งครูย้ายมาเป็น y ลบหนึ่งฝั่งนี้ก็จะเหลือ สอง เอ็กซ์ แล้วก็เขียนสลับกันนิดนึงนะ สลับกันนิดนึงก็จะได้ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ y ลบหนึ่งแบบนี้เนาะแล้วทีนี้สองคูณอยู่ย้ายมาหารก็จะได้ตัวนี้ x เท่ากับ y ลบหนึ่งส่วนสองอ่าพอเสร็จแล้วพิจารณาพิจารณาอะไรคะพิจารณา y ว่า y เป็นอะไรได้บ้างที่ทำให้ x หาค่าได้ y เป็นจำนวนจริงถูกไหม เอาทุกตัวที่เป็นจำนวนจริงมาแทนแล้วถ้ามันได้ x เป็นจำนวนจริงก็คือจบ ก็คือได้ y เป็นหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์หารสองได้อะไรได้ศูนย์เป็นจำนวนจริงไหม ได้ x เป็นจำนวนจริงถูกไหม y เป็นหนึ่ง x เป็น ศูนย์ y เป็นสอง สองลบหนึ่งได้ หนึ่ง หนึ่งส่วนสองได้อะไรคะ หนึ่งส่วนสองก็ได้หนึ่งส่วนสองใช่ไหม ศูนย์จุดห้า ก็เป็นจำนวนจริงไหมเป็นจำนวนจริงแล้วเอาค่า y มาแทนมีตัวไหนบ้างที่แทนแล้วไม่ได้จำนวนจริง มีไหม ไม่มีถูกไหมนั่นหมายความว่าเราแทน y ได้ทุกตัวหาค่า x ได้ทุกตัวถูกไหมก็เลยบอกว่า range ของความสัมพันธ์ก็คือเซตของ y เมื่อกี้หา x ก็คือเป็นเซตของ x ถูกไหมอันนี้หา y ก็เป็นเซตของ y โดยที่ y อยู่ในจำนวนจริงหรือหนูเขียน range เท่ากับ จำนวนจริงก็ได้ เซตของจำนวนจริง โอเคนะอ่ะมาดูข้อต่อไปค่ะ ข้อนี้ ข้อนี้ข้อที่สิบเก้าจงหาโดเมนและเลนส์ของความสัมพันธ์อ่าโดเมนและเลนส์ของความสัมพันธ์ โดยที่เขาให้ความสัมพันธ์มาคือ R เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y ที่อยู่ใน i บวกคูณ i บวก i บวกคูณ i บวก x บวก y เท่ากับแปด x บวก y เท่ากับแปดโดยที่ x บวก y เท่ากับแปดถ้าเป็นแบบนี้เขียนเป็นแบบแจกแจงสมาชิกได้ เขียนเป็นแบบแจกแจงสมาชิกได้ก็แค่แทนค่าจำนวนเต็มบวกก็คือมีอะไรบ้างจำนวนเต็มบวกมีอะไรบ้างคะ i บวก เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆถูกไหมอ่าไปเรื่อยๆสมมุติว่าถ้าครูแทนทีนี้เลือกแทนเราจะแทน x หรือ y ก็ได้ใช่ไหมแทน x เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกอะไรได้ แปด หนึ่งบวก เจ็ดใช่ไหม x เป็นสอง สองบวก อะไรได้แปด สองบวกหก x เป็นสาม สามบวกห้า สี่บวกสี่ ห้าบวกสาม หกบวกสองแล้วก็เจ็ดบวกหนึ่งถ้าเป็นแบบนี้เขียนเป็นแบบแจกแจงสมาชิกได้ก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมก็จะได้ r เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y แต่ทีนี้ครูอยากทำแบบเมื่อกี้ครูอยากทำแบบเขียน y ในเทอม x และเขียน x ในเทอม y บ้าง จะทำยังไงอ่ะลองมาดูกัน อันดับแรกนะ อันดับแรกนะอ่าหาโดเมนก่อนหาโดเมน หาโดเมน เขียน y ในเทอม x ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจากอ่าขอออกขอลบก่อนหนึ่งหาโดเมนนะจาก x บวก y เท่ากับแปด x บวก y เท่ากับแปดหาโดเมนเขียน y ในเทอม x ก็จะได้ y เท่ากับอะไรคะ y เท่ากับแปดลบ x y เท่ากับแปดลบ x ทีเนี้ยเราก็ต้องมาดูพิจารณาค่า x ที่ทำให้หาค่า y ได้ถูกไหมคะแต่ค่า y ตัวเนี้ยหนูดูนะค่า y ต้องเป็นอะไรคะเป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มบวกหมายความว่าอะไรเต็มบวกมากกว่าศูนย์แน่นอนถูกไหมเพราะฉะนั้น y เท่ากับแปดลบ x ซึ่ง y เราจะได้ y ต้องอยู่ในจำนวนเต็มบวกใช่ไหม คือเราจะได้ y มากกว่าศูนย์ถูกไหมจำนวนเต็มบวกต้องมากกว่าศูนย์ซึ่งค่า y เราเท่ากับอะไรลูก ค่า y เท่ากับอะไรคะ y เท่ากับแปดลบ x แปดลบ x มันก็ต้องมากกว่าศูนย์เหมือนกันแปดลบ x มากกว่าศูนย์นั่นหมายความว่าลบลบ x แปดบวกอยู่ย้ายไปทำอะไรคะ ย้ายไปลบ ย้ายไปลบอ่าทีนี้ทำยังไงต่อให้มันเหลือ x ตัวเดียวก็ต้องเป็นเอาลบคูณเข้าลบคูณลบได้บวกเอาลบคูณเข้าได้บวกเครื่องหมายเปลี่ยนจากมากกว่าเป็นน้อยกว่าแล้วก็เป็นแปดได้ x น้อยกว่าแปดแต่ x น้อยกว่าแปดเนี่ยมันจะต้องอยู่ในไหนด้วยในจำนวนเต็มบวกด้วยน้อยกว่าแปดที่เป็นจำนวนเต็มบวกดังนั้นเราก็ได้โดเมนของความสัมพันธ์คือเซตน้อยกว่าแปดและเป็นจำนวนเต็มบวกก็คือเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆจนถึง เจ็ดถูกไหมถึงเจ็ดอันนี้คือโดเมน ต่อไปหาเลนส์ค่ะ หาเลนส์หาเลนส์หาเลนส์จากอันเดิมเลยจาก x บวก y เท่ากับแปดเมื่อกี้เขียน y ในเทอม x ใช่ไหมหาโดเมนเขียน y ในเทอม x แต่หาเลนส์เราต้องเขียน x ในเทอม y ก็จะได้ x เท่ากับแปดลบ x x เท่ากับแปดลบ x เหมือนเดิมเลย x x อยู่ในจำนวนเต็มบวกใช่ไหมเราจะได้ x มากกว่าศูนย์แน่นอนถูกไหมคะในจำนวนเต็มบวก x ต้องมากกว่าศูนย์ถูกไหม x มากกว่าศูนย์ซึ่ง x ของเรามันเท่ากับแปดลบ x เออขอโทษค่ะมันต้อง y เนาะตรงนี้เป็น y นะอ่ะลบก่อนย้าย y มาต้องเป็นลบ y แปดลบ y ต้องมากกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นได้ลบ y มากกว่าแปดบวกอยู่ย้ายมาลบแล้วอะไรคูณเข้าคะเอาแปดเอาลบหนึ่งคูณเข้าเครื่องหมายเปลี่ยนใช่ไหมก็ได้ y น้อยกว่าแปด y น้อยกว่าแปดคือได้อะไรแล้วได้เลนแล้วเพราะฉะนั้นได้เลนของความสัมพันธ์ก็คืออะไรลูกน้อยกว่าแปดแต่ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกด้วยก็คือเซตของหนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆจนถึงเจ็ดเหมือนกันเจ็ดเหมือนกันเห็นไหมคะอ่ะอ่ะลองดูต่อไปข้อนี้ข้อนี้ จงหาโดเมนและเลนจ์ของความสัมพันธ์ R ซึ่งเขาให้ R มาคือเซตของคู่อันดับ x y ที่อยู่ใน i คูณ i บวก i คูณ i บวก โดยที่ y เท่ากับ สอง x บวก หนึ่ง อันดับแรกหาโดเมนก่อน หาโดเมนทำไงนะ หาโดเมน หาโดเมนเขียน y ในเทอม x เราได้แล้วถูกไหม เราต้องเขียนอีกไหม เราต้องทำอะไรไหม ไม่ต้อง อันนี้มันมีอยู่แล้ว จาก y เท่ากับ สอง x บวก หนึ่ง ใช่ไหม ทีนี้เรามาพิจารณาค่าอะไรลูก พิจารณาค่า x ว่า x เป็นอะไรได้บ้าง ซึ่งจากที่ดูเห็นไหม y มันจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวก ถ้า y เป็นจำนวนเต็มบวก y อยู่ในจำนวนเต็มบวก เราจะได้ y เป็นยังไงคะ อยู่ในจำนวนเต็มบวก y ต้องเป็นยังไง มากกว่าศูนย์เห็นไหม y มากกว่าศูนย์ซึ่ง y ของเรามันเท่ากับ สอง x บวก หนึ่ง สอง x บวก หนึ่ง ก็ต้องมากกว่า ศูนย์ถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นหาค่า x เลยค่ะ สอง x บวก หนึ่ง บวก หนึ่ง บวกย้ายไปลบใช่ไหมคะ เอาอะไรมาหาร เอาสองมาหาร x มากกว่า สองมาหารก็จะเป็นลบ หนึ่ง ส่วน สอง x ต้องมากกว่า ลบ หนึ่ง ส่วน สอง แต่ทีนี้ x ต้องเป็นจำนวนอะไรด้วย จำนวนเต็มด้วย จำนวนเต็มที่มากกว่าลบหนึ่งส่วนสองมีอะไรคะ เราก็เขียนได้เลย โดเมนของความสัมพันธ์ก็คือเซตของ x โดยที่ x ต้องอยู่ในจำนวนเต็มใช่ไหมจำนวนเต็มและ x มากกว่าลบหนึ่งส่วนสองเราเขียนอย่างนี้ก็ได้ หรือเราจะเขียนแบบแจกแจงสมาชิกก็ได้คืออะไรลูก โดเมนของความสัมพันธ์คือเซตของจำนวนเต็มที่มากกว่าลบหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งได้ไหมไม่ได้ คืออะไรลูกศูนย์หนึ่งสองสามไปเรื่อยๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆเห็นไหมมากกว่าลบหนึ่งส่วนสองก็คือศูนย์ใช่ไหมจำนวนเต็มศูนย์เนาะต่อไปหาหาอะไรคะหาเลนจ์ เมื่อกี้ เมื่อกี้หาโดเมนเขียน y ในเทอม x แต่หา range เราจะเขียนอะไร เขียน x ในเทอม y เพราะฉะนั้นจากอันเดิม จาก y เท่ากับ สอง x บวก หนึ่ง เหมือนเดิม เขียน x ในเทอม y ฝั่งหนึ่งต้องเป็น x อ่า เพราะฉะนั้นครูขอสลับมาฝั่งนี้หน่อยนะ สอง x บวก หนึ่ง บวกอยู่ย้ายไปทำอะไรคะ ย้ายไปลบก็ y ลบ หนึ่ง ใช่ไหมสองคูณอยู่ย้ายไป หารนั่นเอง y ลบหนึ่งส่วนสองเราก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้ทำยังไงต่อ เขียน x ในเทอม y แล้ว เขียน x ในเทอม y แล้วต่อไป x เนี่ยมันอยู่ในไหนลูก ในจำนวนเต็ม x อยู่ในจำนวนเต็ม นั่นหมายความว่า x ตัวนี้อยู่ในจำนวนเต็มสอง y บวกหนึ่งส่วนสองก็ต้องอยู่ในไหนด้วย อยู่ในจำนวนเต็มด้วย ใช่ไหม y ลบหนึ่งส่วนสองก็ต้องอยู่ในจำนวนเต็มด้วย เพราะว่า y ลบหนึ่งส่วนสองมันเป็นยังไง มันเท่ากับ x มันเท่ากับ x โอเคไหม ทีนี้เราก็พิจารณาค่าอะไรคะ พิจารณาค่า y ว่า y เป็นอะไรได้บ้างที่ทำให้ได้จำนวนเต็ม เป็นอะไรได้บ้างคะ เป็นหนึ่งได้ไหมหนึ่งลบหนึ่งได้หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ถูกไหมศูนย์ต่อไปศูนย์หารสองได้ศูนย์ก็ยังได้อยู่ใช่ไหม y เป็นจำนวนเป็นศูนย์ได้ เออเป็นหนึ่งได้ ต่อไปเป็นสองได้ไหมคะสองลบหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งส่วนสองได้ไหมเป็นสองไม่ได้ เป็นสามเป็นสามสามได้ไหมสามลบหนึ่งได้สองสองหารสองได้หนึ่งซึ่งค่าหนึ่งมันคือค่า x ใช่ไหมเป็นจำนวนเต็มหมายความว่าในที่เนี้ยพอมันอยู่ในจำนวนเต็มหมายความว่าถ้ามันอยู่ในจำนวนเต็ม y ลบหนึ่งเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไง y ลบหนึ่งจะต้องหารสองลงตัวถูกไหมต้องหารสองลงตัวถูกไหม y ลบหนึ่งต้องหารสองลงตัวมันถึงจะเป็นจำนวนเต็มแต่ถ้ามันหารสองไม่ลงตัวเป็นจำนวนเต็มไหมคะไม่เป็นเพราะฉะนั้นถ้ามันหารสองลงตัว y ลบหนึ่งจะต้องเป็นยังไง y ลบหนึ่งจะต้องอยู่ในจำนวนเต็มบวกคู่ถูกปะ ถูกไหม จะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกคู่ ถ้า y ลบหนึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกคู่หมายความว่า y เดียวเนี่ยจะต้องเป็นจำนวนเต็ม บวก คี่ใช่ไหมเต็มบวกคี่ทำไมถึงเป็นบวกด้วยก็เขาบอกว่า y มันต้องอยู่ในจำนวนเต็ม บวกถูกไหมคะเต็มบวกคี่เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ range ก็คือเซตของคู่อันดับ เออเซตของ y โดยที่ y อยู่ในจำนวนเต็มบวกคี่นั่นเอง เต็มบวกคี่ y ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้นนะเต็มบวกคี่ด้วย โอเคไหม โอเคนะ อ่ะ อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพอแค่นี้ก่อนทีนี้สิ่งที่ครูจะให้หนูไปทำก็คือให้ไปทำแบบฝึกหัดที่ แบบฝึกหัดที่เจ็ดแบบฝึกหัดที่เจ็ดข้อที่ หนึ่งข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่สอง ข้อที่สอง สองข้อสองข้อทำสองข้อก่อนนะคะข้อที่หนึ่งและข้อที่สองลองดู ลองดูเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย